ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 1541 หลังจากกินข้าวพร้อมหน้ากันแล้วทุกคนก็อยู่ข้ามปีที่หอใจซิง เดิมทีหอใจซิงก็ไม่ใหญ่มากคนก็มาก ชายชราชุดดำส่วนใหญ่นั่งยองกันอยู่บนกำแพงบนหลังคาก็มีคนอยู่เบียดเสียดเนืองแน่นด้านล่างบ้างดื่มสุราบ้างคุยโม้บ้างถกปัญหาคึกคักเสียไม่มี เด็กๆก็วิ่งเล่นอยู่ข้างนอกกับพวกหมาป่าหิมะเสือและสุนัขเข้ามาไม่ได้จริงๆดีที่ข้างนอกกว้างขวางเล่นได้ตามสะดวก บรรดาสตรีทั้งหลายนั่งอยู่ในห้องโถงกลางห้องโถงกลางของหอใจซิงไม่ใหญ่ครั้นพวกนางนั่งอยู่ด้วยกันก็ทำจนเก้าอี้ถูกนั่งไปจนหมด เสียงพลุทางไกลแว่วมาข้างจวนก็เป็นเสียงจอแจของผู้คนมีบรรยากาศครื้นเครงปรีดาทั่วทุกหนทุกแห่ง ท่านหมิงถูกล้อมอยู่ในฝูงชนบอกเล่าเรื่องขุดสมบัติอันยากลำบากของเขาเขาไม่กล้าโทษอ๋องชินเฟิงอันแต่ก็อยากมีเรื่องพูดคุยกับคนแก่และเด็กๆยากนักที่เขาจะสนใจจึงพูดไปยกหนึ่ง ตอนแรกเป็นการสนทนาไม่รู้ใครเอ่ยถึงเพลงกระบี่รำมวยลานกว้างจึงจัดพื้นที่ออกมาส่วนหนึ่งเหล่าชายชราชุดดำลงสนามก่อนเพลงกระบี่ไม่งดงามสักนิดเต็มไปด้วยจิตสังหาร ทว่ากลับทำให้รู้สึกอุ่นใจอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ อู่ซ่างหวงก็ประมือกับเซียวเหยากงสองสามกระบวนเหมือนกัน สมัยก่อนอู่ซ่างหวงเคยสาบานว่าบุญต้องเหนือกว่าชูเสี่ยวอู่บูต้องล้ำกว่าเซียวเหยากงแต่ผลสุดท้ายก็คือบุญเหนือเซียวเหยากงที่เป็นเด็กหลังห้องส่วนบูก็ล้ำชูเสี่ยวอู่ที่เป็นผู้เคร่งการเรียนหากใช้คำพูดของเขาแล้วก็ถือว่าบุญบูอยู่เหนือกว่าพวกเขาทั้งสองอวดอ้างตัวไประยะหนึ่ง ช่วงที่เป็นฮ่องเต้และไท่ซ่างหวงเขาละเลยการฝึกฝนวิทยายุทธเพิ่งกลับมาฝึกในปี2ปีนี้หลังจากประมือกับเซียวเหยากัง2-3กระบวนท่าแล้วกลับติดใจบอกว่าจะสู้กับท่านหมิงผู้เป็นลูกชายสักหน่อย ทุกคนต่างมองท่านหมิงด้วยความครึกครื้น ทว่าใบหน้าท่านหมิงซีดเผือดพลัน เขาลุกขึ้นยืนเอ่ยอย่างเหงื่อตกเสด็จพ่อช่วงก่อนหม่อมฉันเอวเคล็ดหมอหลวงบอกว่าต้องพักผ่อนจะใช้กำลังไม่ได้พะยะค่ะ บาดเจ็บหรือเช่นนั้นก็พอดีอู่ซ่างหวงเช็ดเม็ดเหงื่อที่หน้าผากโยนกระบี่ในมือออกไปแล้วกลับไปหยิบกระบี่ของเซียวเหยากงลุกขึ้นอย่าทำตนเยี่ยงอิสตรี ท่านหมิงรีบรับกระบี่ ได้ยินคำพูดนี้แล้วก็รู้สึกฝันร้ายในวัยเยาว์เริ่มย้อนกลับมาอีกครั้ง สมัยเด็กเสด็จพ่อมักต้องการให้เขาครบครันทั้งบุญและบูจุดนี้แม้แต่พระองค์เองก็ทำไม่ได้แต่กลับตั้งเงื่อนไขกับเขาเช่นนี้ ทุกทีครั้นฉลองปีใหม่เสด็จพ่อก็จะทดสอบเพลงกระบี่ของเขาขอเพียงพูดคำพูดประโยคนี้เขาก็ต้องถูกประลองจนไม่เป็นท่า ท่านหมิงรู้สึกว่าปีนี้ผ่านไปแบบไม่มีความสุขสักนิด อย่างน้อยก็มีตำแหน่งเป็นไท่ซ่างหวงแล้วจะถูกตีต่อหน้าผู้คนเยอะแยะโดยเฉพาะต่อหน้าลูกหลานตัวเองได้อย่างไร ทว่าอ๋องชินเฟิงอันกลับออกคำสั่งสู้อย่าได้ออมมือให้ใครหน้าไหนทั้งนั้นให้เห็นฝีมือที่แท้จริงสักหน่อย ดังนั้นเขาจึงได้แต่ดาหน้าไปทั้งอย่างนั้น เปลี่ยนมาใช้กิ่งไม้ไม่ใช่กระบี่พระชายาเดินออกมาเหาะขึ้นไปหักกิ่งไม้มาสองก้านเอากระบี่ไปครูดใบไม้ออกให้พวกเขาเปลี่ยนกระบี่ในมือดาบกระบี่ไร้ตา ใบหน้าท่านหมิงที่เปลี่ยนมาใช้กิ่งไม้ห่อเหี่ยวยิ่งกว่าเดิมหากใช้กระบี่เสด็จพ่อยังพอจะยั้งมือไม่ทำให้เขาบาดเจ็บจริงๆแต่เปลี่ยนเป็นกิ่งไม้เช่นนั้นยังต้องคำนึงถึงอะไรอีก ทั้งเขายังไม่กล้าลงมือจริงมีแต่ถูกตีเท่านั้น และเป็นดังนั้นหลังจากลงสนาม โดยรวมแล้วก็ถูกอูซ่างหวงฟาดไปยกหนึ่งขาตัวแขนบ่าคอศีรษะใบหน้าขอเพียงเป็นที่โล่งก็ต้องถูกลงไม้ไปสองสามหน อ๋องชินเฟิงอันตวัดออกไปอย่าได้ยั้งมือจงแสดงฝีมือออกมา แต่นี่เป็นการเผยช่องว่างใหญ่อูซ่างหวงจึงบุกเข้ามาฟาดอีกยกหนึ่ง อูซ่างหวงเสียใจนึกเล็กน้อยเพราะในที่นี้มีเด็กรุ่นหลังอยู่มากหากทำให้เขาเสียหน้าก็จะทำให้เขาเสียใจคิดจะยอมให้สักหน่อย ดังนั้นจึงรีบลุกขึ้นตีจุดประสงค์ก็เพื่อให้เขาเห็นว่าตนไม่คำนึงถึงการป้องกันแล้วฉวยโอกาสนี้โต้กลับ อยู่เหวินเฮารีบเข้าไปพยุงอูซ่างหวงถามด้วยความเป็นห่วงเสด็จปู่เป็นอะไรไหมพะยะค่ะ เจ้าห้าเป็นเด็กตัญญูย่อมรู้จักยอมให้เสด็จพ่อของเขาให้เสด็จพ่อของเขาได้หน้ากลับมาหน่อยก็ยังดี ดังนั้นเขาจึงหยิบกิ่งไม้ขึ้นมาแล้วพุ่งเข้าไปสู้กับเสด็จพ่ออย่างเคร่งเครียดแอบส่งสัญญาณให้เสด็จปู่ลงบันไดแต่หารู้ไม่ว่าในสายตาของท่านหมิงคิดแต่เพียงเขาจะยอมให้ดังนั้นจึงเบาใจนึกว่าโอรสรู้ความ อูซ่างหวงเห็นแล้วก็รู้สึกแย่พอควรชูเสี่ยวอูกระซิบข้างใบหูเขาพวกเจ้าสามคนใจไม่เชื่อมถึงกันไม่รู้ใจกันสักนิด อูซ่างหวงเอานิ้วทั้งห้ากุมใบหน้าตัวเอง ชูเสี่ยวอูพูดถูกเขากับท่านหมิงไม่รู้ใจกันท่านหมิงกับเจ้าห้าก็ไม่รู้ใจกัน ครั้นจบศึกท่านหมิงเสียใจเหลือเกินเขาไม่อยากอยู่ข้ามปีแล้วอยากกลับหมู่ตึกเหมยไวๆเจ้าห้าดีใจมากปีนี้ช่างมีความหมายจริงๆปีหน้าต้องเอาอีก ต่อจากนั้นเหล่าชายชราชุดดำก็ผลัดกันลงสนามไม่นานก็ลบล้างความเก้อเขินนี้ไปเพียงแต่ ขณะที่อยู่เหวินเฮายกสุราจะไปดื่มกับเสด็จพ่ออีกฝ่ายกลับไม่สนใจเขาเขาจึงรู้สึกงุนงงมาก อยู่จนถึงยามจื่อเมื่อพลุถูกจุดก็ส่งเสียงสนั่นฟ้าพลุสีแดงระเบิดแตกออกราวกับดอกงิ้วเริงระบำจุดที่ประทัดรายล้อมก็เต็มไปด้วยสีแดงแห่งสิริมงคลเต็มพื้น เด็กๆอารมณ์ดีกันยกใหญ่ไล่ตามประทัดแถบกำแพงซาลาเปาเปาอุ้มกวักวาวิ่งได้เร็วที่สุดกวักวาหัวเราะโบกไม้สะบัดมือทุกคนตามไม่ทันได้แต่ยืนอยู่ในลานฟังเสียงพลุดังอึกทึกเอ่ยแสดงความยินดีต่อกันและกัน ตายละไฟไหม้ทันใดนั้นก็ไม่รู้ว่าใครตะโกนขึ้น ครั้นทุกคนมองไปเห็นเพียงหอเป็นชั้นๆมีเปลวไฟพุ่งขึ้นฟ้าควันปกคลุมอย่างรวดเร็วเสียงประทัดก็ดังผิดปกติมากเปาะแปะแปะตุ้มตุ้มระเบิดออกราวกับประทัดระเบิดเป็นกอง ครั้นอยู่เหวินเฮากับหยวนชิงหลิงมองไปก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นพ่อแม่ลำเค็ญคู่นี้จูงมือรีบวิ่งพร้อมกันนั้นก็ถอนหายใจด้วย จุดที่เกิดเพลิงไม่เป็นลานที่ฮ่องเต้ฮุยจงเคยอาศัยอยู่ไม่แดงฉานไปทั้งลานกวักวาตบมือสุดแรงอยู่ในอ้อมแขนของซาลาเปาแสงไฟสะท้อนบนใบหน้าชมพูของนาง นางหัวเราะจนคิ้วตาโค้งงอชอบใจจนแทบอยากไปเต้นรำอยู่ในกองเพลิง กว่าจะสงบเพลิงลงได้ ทุกคนหน้าตาเป็นเท่าเขม่ามองดูลานที่ถูกไหม้จนดำรู้สึกว่าปีนี้ช่างลำบากจริงๆ ถึงอย่างไรก็ผ่านยามจื่อไปแล้วสองผัวเมียคิดจะพาเด็กๆกลับแต่กลับถูกอ๋องชินเฟิงอันขึ้นนำมาขวางไว้ประชิดเข้าทีละ99ชดใช้ ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 1542 วันแรกของการขึ้นปีใหม่ที่เดิมควรจะได้เงินกลับต้องชดใช้เงินไปจำนวนหนึ่งเสียอย่างนั้นอยู่เหวินเฮาปวดใจเหลือเกินตำหนิพวกซาลาเปาที่ไม่ดูแลน้องให้ดี ซาลาเปาเปาน้อยใจมากไหนเลยจะรู้ว่าจู่ๆน้องจะจุดไฟกระทันหันดวงตาโผล่ดาวอัคนีแวบๆห้ามก็ห้ามไม่อยู่ แต่พวกเขาก็ยอมให้พ่อด่าน้องสาวไม่ได้ท่าทางสำนึกผิดของน้องน่าสงสารจัง อยู่เหวินเฮาอุ้มบุตรีศีรษะอยู่ในอ้อมอกเขาราวกับรู้ความผิดแล้วแต่จุดไฟสองครั้งติดกันแม้เขาจะรักกวักวามากหน่อยแต่ก็ปล่อยปรับไปแบบนี้ไม่ได้ครั้นตำหนิกวักวาด้วยโทสะไปนิดเดียวกวักวาก็แบบปากร้องให้ขึ้นมา เขาทำใจแข็งไม่ปลอบให้นางร้องให้เมื่อกวักวาเห็นเสด็จพ่อไม่เอาใจเหมือนครั้งก่อนร้องให้ไปก็ไม่มีประโยชน์จึงฉุดแขนเสื้อของอยู่เหวินเฮาเอ่ยเสียงเบา กวักวาสำนึกผิดแล้วเพคะ ทว่าอยู่เหวินเฮากลับยังไม่แยแสนาง หยวนชิงหลิงเอ่ยอย่างสงสัยชีฮั่วไม่ได้บอกว่า3 ขวบถึงจะสะกดไม่ได้หรืออย่างไรกัน ตอนนี้ยังไม่2 ขวบก็สะกดไม่อยู่แล้วก่อนหน้านี้ไปยุคปัจจุบันไม่มีการหน่วงเหนี่ยวของมิติเวลาถึงได้วางเพลิงไป ตอนนี้กลับมาที่นี่แล้วก็ยังวางเพลิงอีก นี่มันอย่างไรกันแน่ ไม่รู้สิอยู่เหวินเฮามองนางเจ้ายังไม่รู้ แล้วข้าจะรู้ได้อย่างไร หยวนชิงหลิงถอนใจคงต้องส่งไปก่อนกำหนดแล้ว อยู่เหวินเฮานิ่งงันไปพักหนึ่งเอ่ยหรืออาจเป็นความบังเอิญ หยวนชิงหลิงมองเขาข้าชื่นชมในการมองโลกแง่ดีของเจ้านัก แต่ดูจากสถานการณ์แล้วเจ้าน่าจะเดาผิด นางกุมมือเขาเกลี้ยกล่อมที่จริงเจ้าคิดแบบนี้ก็ได้นี่ไปเร็วหน่อยก็กลับมาเร็วหน่อยใช่ไหม ถึงจะอย่างนั้น แต่เด็กเล็กขนาดนี้ก็ต้องจากพ่อแม่แล้วน่าสงสารเกินไปอยู่เหวินเฮารู้ว่ายากจะหลีกเลี่ยงแต่ ปากก็ยังอดว่าไปแบบนั้นไม่ได้ หยวนชิงหลิงมองกวาจือรู้สึกได้ถึงอารมณ์นางไม่รู้สึกว่านางคิดว่าตนเองน่าสงสารสักนิดในทางกลับกันกวาจือยังอยากอยู่กับพี่ชายมากกว่าอยู่กับพ่ออีก เรื่องนี้ย่อมพูดไม่ได้อยู่แล้วจะทำร้ายจิตใจเจ้าห้ามากเกินไปเขารับไม่ได้ เพียงแต่เขาก็ต้องค่อยๆยอมรับเด็ก6คนนี้ไม่ว่าจะเป็นนิสัยจิตใจสติปัญญาหรืออารมณ์ล้วนมีมากกว่าเด็กคนอื่นๆมากนี่จึงลิขิตให้พวกเขาต้องแยกจากพ่อแม่แต่เด็กเข้าสู่อาณาจักรที่พวกเขาต้องการพเนจร ไม่ว่าจะอะไรอาวรณ์อย่างไรก็ต้องปล่อยมือ กลางคืนเตียงใหญ่หลังหนึ่งครอบครัว8ชีวิตนอนอยู่ด้วยกันเด็กๆนอนหันไปคนละทิศละทางเนื่องจากเลยเวลานอนมานานแล้วกอบกับเล่นสนุกเมื่อเข้าสู่ห้วงแห่งความฝันก็มีเสียงกรนเล็กน้อย อยู่เหวินเฮากับหยวนชิงหลิงไม่ได้นอนนั่งอยู่ที่หัวเตียงจับมือแอบอิงมองใบหน้ายามหลับไหลของเด็กๆอีกไม่นานพวกเขาก็ต้องกลับไปร่ำเรียนวิชาช่วงเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกันสั้นนักเด็กๆไม่รู้คุณค่าแต่พวกเขารู้จึงไม่ยอมเสียเปล่าสักวินาที วันถัดมาสองสามีภรรยามอบเงินอั่งเปาให้เด็กๆด้วยตาหมีแพนด้าเด็กๆกระจองแองจะไปคารวะเอาอั่งเปาที่จวนอ๋องสู้อยู่เหวินเฮากับหยวนชิงหลิงไม่กล้าไปเมื่อคืนเพิ่งจะเผาลานบ้านเขาวันนี้ยังมีหน้าพาเด็กๆไปคารวะอีกหรือ ทางหยวนหน้าเงินเอ่ยอย่างมุ่งมั่นเสด็จพ่อ ก็เพราะชดใช้ไปก้อนโตไปวันนี้เราถึงยิ่งควรไปอย่างไรล่ะพะยะค่ะพยายามเคาะเอาเงินกลับมา อยู่เหวินเฮาจะร้องไห้ก็ไม่ใช่หัวเราะก็ไม่ใช่ ต้องพูดเลยว่าวิธีนี้ดีมาก ด้วยเหตุนี้ครอบครัวหน้าไม่อายจึงไปจวนอ๋องสู้อีก จวนอ๋องสู้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วอ๋องชินทั้งหลายก็พาเด็กๆมาคารวะด้วยกำลังนั่งอยู่ในห้องโถงหลักเด็กๆต่อแถวเข้าไปอย่างคล่องแคล่วเด็กที่พูดเก่งมักได้เปรียบหยอกจนคนแก่แจ่มใสอารมณ์ดี บ้านอ๋องชางและชายามีทรัพย์มากใช้เข่งบรรจุเม็ดแตงทองคำและใบไม้ทองคำหลังจากคารวะก็ให้เด็กๆไปหยิบเอาเองสองมือกอบได้เท่าไรก็เท่านั้น เด็กทั้งห้าแทบอยากงอกมือออกมาอีกเยอะๆแล้วกอบเอาไปมากหน่อย อ๋องผิงหนานก็เตรียมหมูทองคำตัวใหญ่หลายตัวแขวนไว้ที่คอเด็กคนละตัวหนักอึ้งถ่วงจนเด็กๆยืดตัวตรงไม่ไหว อยู่เหวินเฮาเห็นแล้วก็อิจฉามากแทบอยากยื่นศีรษะไปให้อ๋องผิงหนานแขวนหมูทองคำให้สักตัว ครั้งนี้ อยู่เหวินเฮากับหยวนชิงหลิงไปด้วยเรื่องในราชสำนักมอบให้โสฟูเหลิงจัดการก่อนชั่วคราว สวีอีตามไปด้วยโดยอ้างว่าต้องคุ้มกัน เมื่อถึงยุคปัจจุบันได้พบกับครอบครัวหยวนชิงหลิงแล้วก็เชิญฉีฮั่วและภรรยามาพูดคุย แม้นอยู่เหวินเฮาจะเตรียมใจไว้แล้วแต่เมื่อได้ยินเขาพูดอย่างนี้ก็ยังเสียใจอะไรอาวรณ์มากจึงถามไม่มีวิธีอื่นแล้วหรือเจ้าจะสะกดอีกครั้งไม่ได้แล้วหรือ อยู่เหวินเฮามองหยวนชิงหลิงแบบทำอะไรไม่ถูกเช่นนั้นจะทำอย่างไรดี นางกุมมืออยู่เหวินเฮาอย่าเพิ่งใจร้อน คำพูดอ่อนโยนของเย่เอ๋อทำให้รู้สึกเชื่ออย่างไม่มีเหตุผลอยู่เหวินเฮาเอ่ยเสียงค่อยข้ามิได้ห่วงว่านางจะลำบากเพียงแต่ ตัดใจไม่ได้เท่านั้น อยู่เหวินเฮาอุ้มลูกสาวกลับมากอดไว้ในอกแน่นเราจะกลับไปปรึกษากันก่อน ได้ฉีฮั่วไม่ทำให้ลำบากใจเห็นเขาเสียใจแล้วก็กล่าวปลอบที่จริงไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนี้เราจะพาเสี่ยวกวากลับปีละ2 ครั้งอยู่กับพวกคุณครั้งละเดือน2 เดือนถ้าพวกคุณมีเวลาก็มาเยี่ยมเสี่ยวกวาได้ อยู่เหวินเฮารู้ว่าฉีฮั่วยอมมากแล้วแต่เวลานี้เขาไม่สามารถมอบลูกให้เขาทันทีได้จริงๆหลังจากบอกลาก็กลับบ้านปรึกษาเรื่องนี้กับทุกคน ศาสตราจารย์หยวนรู้ว่าลูกเขยทำใจไม่ได้จึงให้สัญญาว่าจะไปเยี่ยมกวักวาอาทิตย์ละครั้งถ้าฉีหัวอนุญาตก็จะรับพวกเขามาอยู่ที่นี่เด็กๆจะได้อยู่กับย่าตลอด พี่ชายทั้งห้าก็รับปากว่าจะดูแลน้องแถมน้องอยู่ที่นี่พวกเขาจะยิ่งมีความสุขน้องก็มีความสุขด้วย ทั้งหยวนถึงกับกอดอยู่เหวินเฮาพูดว่าถ้าให้น้องเลือกน้องก็อยากอยู่กับพวกเราพะยะค่ะ นางชอบพวกเรามากกว่าเสด็จพ่ออีก อยู่เหวินเฮาตีเพี้ยที่ก้นทางหยวนทันทีโมโหใครบอก ไม่เชื่อทรงถามน้องดูสิพะยะค่ะทั้งหยวนพูดอย่างไม่ยอมแพ้ กวักวาหลบอยู่ในอกอยู่เหวินเฮากับพริบตาปริบพี่ทางหยวนนี่โง่จริง อยู่เหวินเฮาไม่กล้าถาม เกรงว่ากวักวาจะพูดว่าชอบพี่ชายไม่ชอบพ่อ แต่กวักวากลับรู้ความมากยื่นมือกอดคออยู่เหวินเฮาพูดเสียงอ้อแอชอบเสด็จพ่อเพคะ อยู่เหวินเฮาดีใจลิงโลดหอมหน้าผากกวากวาเต็มแรงหลายครั้งอย่างไรเสียลูกสาวก็เป็นแก้วตาที่รู้ใจ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ